สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแมงปออีกครั้งนะคะ ในวันนี้นะคะ วันเสาร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นวันพ่อแห่งชาติของเรานะคะ ค่ะ เอาวันนี้นะคะ ปอมีแนวทางหวยฮานอยสามนอยมาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ปอขอลงวางแค่สองตัวพอนะคะ สามตัวคือเจาะแล้วไม่ค่อยเข้านะคะ ก็เลยไม่กล้าจะเน้นอะไรนะคะ เอาเรามาดูสองตัวกันดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไปดูของวันนี้กันนะคะ เราไปดูผลของเมื่อวานว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะเพื่อน ค่ะ ผลของเมื่อวานนะคะ วันที่สี่ธันวาคมนะคะ ปอให้ไว้เด่นห้าและสามนะคะ ค่ะ เด่นห้าและสามนะคะ รอบพิเศษ เจ็ด ห้า แปด และห้า ห้านะคะ เข้าตัวเจาะทั้งคู่เลยนะคะ ค่ะ รอบธรรมดานะคะ ห้า สี่ เก้า ห้า ห้า นะคะ ยังเข้าตัวเจาะห้าอยู่นะคะ แล้วเราก็ได้วิ่งรูดห้าด้วยนะคะ รอบแรกเราก็ได้ทั้งวิ่งทั้งรูดห้าเลยนะคะ บนล่างรอบสองก็ยังได้วิ่งรูดห้าอยู่นะคะ ค่า วี ไอ พี นะคะ ออก หก หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ อันนี้หลุดนะคะ เข้าสองรอบนะคะ แค่พิเศษและธรรมดานะคะ ได้ตัวเจาะและตัววิ่งรูดนะคะ ค่ะ เรามาดูของวันนี้กันนะคะ วันนี้วันที่ห้าธันวานะคะ ตรงกับวันเสาร์นะคะ เลขที่ปอให้เลขเด่นเจ็ด แล้วก็สามนะคะ ตัวรองนะคะ จะมีวันนี้มีขอมีตัวรองด้วยมีแปดกับสี่ วันนี้ตัวรองมีแปดกับสี่นะคะ เดี๋ยวปอขออนุญาตเขียนนิดนึง เด่น เจ็ดกับสามนะคะ รองนะคะ แปดและสี่นะคะ ลองให้แปดกับสี่ไว้นะคะเพื่อน ค่ะ คือวันนี้ อ่า สองสูตรเขามาผสมกันแล้วเขาเข้ากันนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยมีตัวเด่นและตัวรองนะคะ ค่าตัวเจาะนะคะ มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สองสี่ สองห้า สี่เจ็ด สี่แปด หกสี่ เก้าแปด เก้าห้า แปดศูนย์ ห้าแปด และห้าหก นะคะ วันนี้ให้เป็น ยี่สิบ ชุดนะคะ เป็น ยี่สิบ ตัวนะคะ ให้เพื่อนๆลองถ้าชอบใจตัวไหนก็นำไปเล่นกันนะคะ ถ้ายังไม่ชอบใจก็ผ่านไปก่อนนะคะเพื่อน ค่ะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่มีสูตรไหนที่แน่นอนและตายตัวนะคะ แต่พยายามจะคิด ถ้าเกิดมันหลุดมาก ปอก็จะพยายามคิดให้เปลี่ยนสูตรให้นะคะ เราก็ พยายามจะไม่ให้หลุดนะคะ เพราะปอก็ซื้อเหมือนกันนะคะ ค่ะก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ของแมงปอนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้แมงปอได้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ซัมบายดี มีเฮงค่ะ สวัสดีค่ะ